โอ้ดูน้ำสิน้ำขึ้นมาสูงเยอะมากเลย อีกนิดเดียวน้ำก็จะขึ้นสวนมังคุดเราแล้ว น้ำไหลแรงเลยดูสิ เข้ามาถึงสวนเราแล้ว น้ำท่วม ไหนอะ ฮะ นี่เราจะไปสำรวจน้ำท่วม ไปสำรวจน้ำท่วมกันนะ ปกติตรงนี้เป็นถนนนะเนี่ย กลายเป็นที่ล่องเรือไปแล้ว
เอบิ๊ก เอบิ๊กดูจีนอยู่ดูได้แล้ว เอบิ๊กก็ว่าน้ำ
บิ๊กว่ายน้ำเก่งไง ให้ฟังเดิน ขำตรงไหน
ว่า เอบิ๊กตัวปีก ลาเอบิ๊กไอปังก็ว่ายน้ำเป็น
นี่อวน
แม่ว่ายน้ำก็ ไอปังว่ายน้ำก็เป็น
โน่อวนเป็นแถวเลย หมดแรง
ไอปัง กาตา
ทำดีๆ
ไอปัง ก็จะนั่งกับ ปอ
ไหนดูไอ้ปัง
ปอจะนั่งตรงนี้
อันนี้ทุเรียนนี้รอด
ปอจะไปให้เอง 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 มา ไม่ได้ล่วง
เออ ร่วงอยู่เขาไหนดู อ่ะเก็บไป อ้าวมีปลาอยู่ในนี้ด้วยนี่หว่า
ป้ามันตาย
โอ้โหรังมดรังมด รังมดทั้งแผงเลยนะ
ยังมดเหรอ
โอ้มีหุ่นไล่กาด้วยอ่ะ
ป้าทำไมป้ามีตรงน้ำท่วมด้วยวะ
ปังยังคงติดตามมาอย่างต่อเนื่อง
ทำไมมีปลา
อ๋อ สวนเรา เงาะ เอาเงาะเอาเงาะเอาเงาะ เงาะเอาเงาะเอาเงาะฝรั่งฝรั่งฝรั่ง โอ้ย
ทำไม
ไอ้ปัง
เอ็งปังไม่ได้
ไอ้ปังมาตามมา
ไอ้ปังมันกล้า
เออว่ายน้ำคาบไม้มาด้วย
ปังมันกระโดด
เออ หายใจแรงแล้วเหนื่อยมากเลยอ่ะ
มันกล้าอีกแล้ว
ใส่ มะเขือพวงของแม่ โอ้เก็บมะเขือหน่อยนั่นเต็มเลย มะเขือเปราะเต็มเลย
แม่ปัง ไอ้ปังหูนั่นก็จะไปให้แม่ปล่อย
อ๋อมะเขือพวงแม่
พ่อจะไปให้เอง
ไม่ได้ไปสิไป
จะจัดการมันตายเอง
จัดการไม่ได้ ตัวมันใหญ่
ตามมาติดๆอย่างต่อเนื่องโอ้โกโก้ โผล่พ้นน้ำมานิดนึง ทึบทึบทึบ ซื้อมาปลูกเพิ่มแล้วนะเนี่ย มากันเต็มเลย
ไอ้ปังมันไป ไม่ไปเองไปกับบ้าน
มีสองลูก
ปังข้าวอะไรมาก็อยู่
เออตลกว่ะไอ้ปัง ข้าไปไหนเนี่ยเฮ้ยท่อนไม้อ่ะไปไหน ช่วยพยุงเหรอช่วยให้ลอยเหรอ
เราจะไปให้เอง
ขายไม่ได้หรอกไม่ขาย
ก็จะที่ เข้ามา
มีปลาเปล่าเนี่ยดูสิ ไหนลองปล่อยอะ
นู่นสินู่น
ลองปล่อยอะ ไหนอะ ปลาติดอวน ทำนะ ตัวใหญ่ เอาของขาดว่ะว้าย ตัวใหญ่จริงๆ
อะไรจริงๆอ่ะ
มันหลุดปะน่ะ ยังอยู่
ดูไอ้ปังนะ
ไอ้ปัง ไปโดนตะข่ายเขาน่ะ
มันยังไม่ออก
ของตาเหี่ยวเปล่าบอกตาเหี่ยว ฮะ
ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย ปลาเขารับ
จะป้องไปไหน
นิดหน่อย เต็มสวนมังคุดแล้วค่ะ ดงผักกูดของเรา แต่น้ำยังมาเรื่อยๆนะ ไปแล้ว หลังจากที่ได้ไปสำรวจสวนที่ได้รับอิทธิพลของพายุดีเพรสชันเตี้ยนหมู่แล้วนะคะ เราก็มาดูพยากรณ์อากาศกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ วันที่ 26 นะคะ ร่องมรสุมกำลังแรง พาดผ่านภาคเหนืออ่อนกำลังลงนะคะ ไปปกคลุมพม่านะคะ ก็จะมีแนวลมสอบจากมวลอากาศเย็นลงมาปะทะ จะทำให้ยังมีฝนตกอยู่นะคะในบางแห่ง จะมีฝนตกต่อเนื่อง 80-90% ในภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก เน้นช่วงเย็นและช่วงดึกนะคะ ที่ 27-30 กันยา 64 นะคะ มรสุมก็จะมีกำลังอ่อนลงนะคะ ทำให้ ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงนะคะ ส่วนภาคกลางลงมามีฝน ประมาณ 30-40% นะคะ ส่วนวันที่ 1-6 ตุลาก็จะกลับมามี กำลังแรงขึ้น เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น 60-70% นะคะ แล้วก็มีแนวโน้มทวีกำลังเป็นพายุดีเปรสชันได้อีกนะคะ